พูดถึง gift shop สำเพ็งเนี่ยมันก็กว้างขวางนะครับลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลิปตัวถังอย่างนี้นะครับ บ้านผมถ้าใครดู TikTok ผมก็จะน่าจะทราบนะว่าเราเติบโตกันมาจากทำ gift shop นะครับ ลูกค้าครับวันนี้สินค้า gift shop สำเพ็งพอเราพูดถึง gift shop สำเพ็งเนี่ยมันก็กว้างขวางนะครับลูกค้าเรามาดู gift shop สำเพ็งกันดีกว่าแน่นอนนะครับ gift shop สำเพ็งเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องสำอางสำเพ็งกันก่อนนะครับพวกลิปสติกราคาแบบอันละ10 บาทพวกนี้เดี๋ยวลูกค้าถามว่าเอ๊ะมันจะขายได้หรือเปล่านะครับขายได้นะนี่ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับตัวถังอย่างเงี้ยเนี่ยเราเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมลูกค้าแล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลิปตัวถังอย่างนี้นะครับ ก็น่ารักดีนะครับ packaging ก็ค่อนข้างโอเคนะเบื่อบางคนว่าเอ๊ะมันอันตรายหรือเปล่าพวกนี้มีเลขที่จดแจ้งทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวอันตรายนะลูกค้าอันนี้10 บาทเองลูกค้า10 บาท83 สตางค์พวกนี้ขายดีนะครับพวกลิปสติกพวกเขียนคิ้วแม้กระทั่งกันแดดยังทำมาเลย เนี่ย กันแดดแบบสำเพ็งอ่ะยังทำมาเลยอ่ะแม้กระทั่งเขียนคิ้วเขียนตานะครับแต่นี้แท่งละ8 บาทเองไม่ถึง10 บาทด้วยซ้ำเนี่ยแล้วคิดดูไปขาย20 บาทกำไรกระจุยกระจายนะลูกค้าแล้วบางคนเขาไม่ได้ขาย20นะครับร้านเครื่องสำอางเขาไปแอบขายกัน 40-50 นะครับเนี่ยพวกเนี้ยลิปเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นปัดแก้มนะครับถ้าเคยขายจะรู้ว่าปัดแก้มขายดีนะครับแล้วมันก็มีน้ำหอมนะครับนี่เป็นกล่องอย่างนี้ นะครับกลุ่มนี้คือต้องขายถ้าร้านคุณอยู่ใกล้โรงงานนะครับกลุ่มนี้คือคุณต้องขายทั้งหมดนะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้มีเลขที่จดแจ้งทั้งหมดนะครับชิ้นละ10 บาทเนี่ยชิ้นละ14 บาทอย่างปัดแก้มในตัวอย่างนะฮะเนี่ยชิ้นละ14 บาทนะลูกค้าเนี่ยนะครับแต่มันจะอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับเนี่ยชิ้นละ14 บาทเนี่ยถูกมากนะครับแล้วก็มีหลายเฉดด้วยนะครับมีให้เลือกหลายเฉดทำไมของที่ร้านผมขายเครื่องสำอางหรือว่าพวก gift shop สำเพ็งดีเพราะว่าคนอ่ะบางทีแบบไปสำเพ็งเนาะสำเพ็งเช้ากับสำเพ็งกลางคืนไม่เหมือนนะครับเนี่ยฮะมาทัดดาวครับมาเช้ามาเย็นมาตอนไหนก็ได้นะฮะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับเนี่ยข้อดีของคืออะไรรู้ไหมลูกค้ามันให้ packaging มาสวยมากน้ำหอมนะครับมีหลายแบบมากนะครับ น้ำหอมมันมีหลายแบบมากเนี่ยอู้สวยมากลูกค้า ปัดแก้มอย่างเงี้ยอันนี้ของงานสำเพ็งเป็นไงครับทีนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างที่สำเพ็งเนี่ยขายกันเยอะมากยาทาเล็บขายดีเพราะอะไรฮะใช้แล้วหมดไปร้านเล็บเนี่ยคือใช้กันกระจุยกระจายนะครับแล้วบางทีเขาไม่ได้อยากต้นทุนแพงมากเนาะติดเหมือนกันนะลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันไม่ติดนะครับติดเหมือนกันนะครับโรงงานไทยนะครับไม่ใช่ของจีนเนี่ยยาทาเล็บนี่โรงงานไทยนะแล้วที่นี่เรามีหลายสีหลายเฉดให้เลือกด้วยนะฮะ มันก็ต้องขายคู่กันกับยาล้างเล็บแบบนี้นะครับแน่นอนล้างเล็บแล้วก็ต้องมีน้ำมันมะกอกมันจะเซตเนี้ยลูกค้าที่มันต้องขายด้วยกันนะครับชิ้นละ10 บาทนะครับและทีนี้ก็จะเป็น gift shop จริงๆแล้วปัดแก้มขนตานะครับพวกกลุ่มแบบเนี่ยครับกลุ่มพับเนี่ยพับแต่งหน้าครับ ใช้คู่กับเจ้าเนี่ย blush on ไอเขาเรียกอะไรเนี่ยปัดแก้มนะฮะ brush อะไรเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเห็นไหมลูกค้าครับกลุ่มเสริมสวยให้กับคุณผู้หญิงนะครับเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งมาปรึกษาจากสัตหีบ ลูกค้าชมคำหนึ่งบอกว่าพี่ไปมา 2-3 ล้านอ่ะมีที่เนี่ยที่เดียวที่เจ้าของมานั่งคุยเองลูกค้าก็ประทับใจเนาะผมอ่ะไม่ได้ทำเพราะความประทับใจนะที่ผมมาคุยกับลูกค้าเองอ่ะคือการที่ลูกค้ามาปรึกษาแฟรนไชส์แฟรนไชส์คืออะไรคือธุรกิจใครอยากจะเปิดธุรกิจก็ต้องคนเคยทำธุรกิจมาถูกไหมครับถ้าผมให้พนักงานผมมานั่งเขาอาจจะตอบงูปลาปลาได้แต่ถ้ายังไม่เคยทำธุรกิจเขาอาจจะตอบลึกไม่ได้และนั่นคือความเสี่ยงที่ลูกค้าจะได้รับ อ่ะดูฝั่งนี้บ้างลูกค้าเนี่ยอันนี้ gift shop จ๋าแล้วก็จะเป็นแบบกิ๊ฟติดผมเด็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะลายเยอะมากนะครับกิ๊ฟมันก็จะมีปักเป็ดเนาะมันก็จะมีปักเป็ด มีเป็นยางเนาะ เป็นยางรัดนะครับแล้วก็มีอะไหล่แบบสีพาสเทลอย่างเงี้ยสวยมากลูกค้ากลุ่มที่ขาดไม่ได้ของ gift shop ก็คือโบนักเรียนเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย gift shop จ๋าเลยบ้านผมถ้าใครดู TikTok ผมก็จะน่าจะทราบนะว่าเราเติบโตกันมาจากทำ gift shop นะครับขายโบนักเรียนนะครับเย็บโบขายนะครับกว่าที่แม่ผมเนี่ยจะมาจนจุดนี้จนมีเงินมาลงทุนเปิดร้านให้ลูกได้เนี่ยก็มาจาก นี่ครับแต่แทนนี่โบตัวนี้เลย <laughs> นี่เลยนะฮะเติบโตมาจากเจ้านี่แหละโบเส้นนี่แหละครับ นั่งตัดนั่งเย็บนั่งลนไฟกันขายนะครับนี่นะครับตัวนี้แหละที่ทำให้แบบเรามีกันทุกวันนี้นะครับ หมายถึงตัวผมนี่แหละ ยางรัดผมนะฮะ gift shop เนี่ยต้องมีหมดอะเนี่ย นี่ก็มีนะครับ ยางรัดผม พวกแบบน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้นะครับ งี้ก็มีนะครับ ยางรัดผมแบบนี้นะครับคือใครไปเดินสำเพ็งก็จะรู้นะว่ามันเหมือนที่สำเพ็งจริงๆนะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องไปไกลนะโซนอยุธยาสระบุรีโคราชเนี่ยวิ่งมาซื้อที่นี่เอาก็ได้นะครับแหมมีกระทั่งหมวกอาบน้ำเด็ก <laughs> สำเพ็งไหมสำเพ็งเลยแหละความสวยงามของผู้หญิงนะครับมันไม่มีกลุ่มผู้ชายอยู่แล้วฉะนั้น แล้วเราก็ต้องเป็นกลุ่มโรงงานด้วยนะโซนไหนคุณเปิดร้าน20แล้วเป็นโรงงานผู้หญิงปุ๊บคือคุณต้องขาย gift shop ทันทีนี่โบนักเรียนชุดอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ขายดีมากนะลูกค้า โบนักเรียนชุดอย่างนี้นะครับเนี่ยแถวนึงเนี่ยแค่15 บาทนะครับ แถวทั้งแถวเนี่ย5ตัวเนี่ย15 บาทนะครับแล้วบ้านผมก็ไม่รู้จะเอากี่หวีหวีเยอะเหลือเกินเนี่ยบ้านผมเนี่ยเติบโตมาจาก gift shop ก่อนจะมาขายทุกอย่าง20เนี่ย เรามาจาก gift shop เลยดั้งเดิมนะฮะลูกค้าทั่วประเทศนะครับ77 จังหวัดอ่ะงั้นวันนี้นะครับลูกค้าสนใจแฟรนไชส์ผมให้คำปรึกษาเองโดยตรงนะครับไม่ใช่ลูกน้องนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าเสี่ยงเนาะอยากให้ลูกค้าเปิดแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขายดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ